สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ มาพบกันในวันปิดลีก PVP นะครับรูบี้ได้มานะครับ อันนี้วางแผนกันเอาเลยนะครับ ถ้าชอบ Ranger เดือนนี้ก็เปิดนะครับ หรือว่าแบ่งเปิดคำแนะนำก็คือแบ่งเปิดจะดีกว่านะครับ คือเดือนหน้า collabo Ranger นะครับ ซึ่งตรงนี้ยังไม่ 100%นะครับว่า Ranger จะมี 9 ดาวหรือเปล่าแต่คิดว่าน่าจะมีนะ เพราะว่าเมื่อวานเล่าให้ฟังไปแล้วนะครับ GMN บอกว่าอยู่ในแผนอยู่นะครับก็คิดว่า collabo Ranger เดือนหน้านะครับก็น่าจะมี 9 ดาว แต่ก็ยังต้องลุ้นนะ ซึ่งอย่างที่บอกนะครับว่าอาจจะมี 9 ดาวเลย หรือยังไม่มี 9 ดาวไปมีอีกทีนึงเนี่ยเป็นตุลาคมเป็นต้นไป อันนี้คือ collabo Ranger นะครับหรืออาจจะมีแค่เฉพาะบางตัว ซึ่งอันนี้นะครับข่าวสารต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดเลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเบื้องต้นนะ ก็วางแผนกันให้ดีๆก่อนนะครับวันนี้เดี๋ยวมาเปิดตั๋วกาชากันนะครับ ผมเปิด 7 ID นะ ID 5 ได้ไปแล้วนะครับ ID 9 ได้แล้วนะครับ ID ลับเนี่ยผมวางแผนไว้เปิด collabo นะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเปิดกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมอยากจะบอกว่า คือใจเย็นๆกันก่อนนะครับ บางคนบอกว่าไม่ได้แล้วนะครับใส่ฟรีเล่นไม่ได้แล้วนะ เพราะว่า Ranger 9 ดาวนะครับ มันต้องตีบวกกบ 9 ดาว 4 ตัวนะครับ หรือว่าต้องเปิดตัวซ้ำได้ 4 ตัวนะ คืออยากให้ไปดูคลิปเจสสิก้าแดงนะครับ คือมันเก่งขึ้นมาค่อนข้างชัดเจนนะ ถ้าเป็นลีกแบบสูงมากๆนะครับ อันนี้มันน่าจะมีผลนะตอนนี้นะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้วัตถุดิบในการขายเนี่ยมันยังมีไม่ครบมีไม่พอนะครับ แล้วก็การปั้น max เนี่ย9ดาวยังยากอยู่นะครับ ซึ่งมันมีผลนะ เพราะว่าสมมติถ้าเป็นบน top ตำนานอย่างเงี้ย การปล่อยตัว Ranger ไวค่อนข้างมีผลแต่ถ้าเกิดเป็นลีกทั่วไปเนี่ย สมมติว่าเราสลับเป็น 9 ดาว ผมว่ามันเก่งขึ้นมานะ ฉะนั้นเนี่ยเอาแค่ 9 ดาวเวล 160 ก่อนก็โหดแล้ว ซึ่งเดี๋ยวนี้น่าจะดูทรงกันไปก่อนนะเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้เนี่ยหอสมุดลึกลับเปิดนะครับเดี๋ยวผมทำคลิปให้ดูด้วยนะว่าเล่นยังไงนะครับให้มันผ่านได้นะครับ แล้วก็ การ drop ต้องไปลุ้นแล้วล่ะนะ ว่าวันพรุ่งนี้นะครับมันจะทำให้มีคนทำ9ดาวนะครับ คือจะเน้นไปที่ตัวเจสสิก้าจันทรานะครับ แล้วก็บราวอนูบิสวันนี้นะครับเดี๋ยวบอกเลยนะ ID 2 ถ้าผมเปิดได้บราวอนูบิสผมจะปั้น max นะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะทำเป็น 9 ดาวให้ดูเดี๋ยวรอดูนะว่าจะทำได้ไหมนะครับ ก็จะติดแค่ rune แสงนั่นแหละของ ID 2 นะ เพราะว่าถ้าสมมติผมเลือกทำบาวอนูบิสเนี่ย ผมจะเอาน้ำยานะครับน้ำยาสายพลังเนี่ยที่ได้จากภารกิจพิเศษตัวเจสสิก้าแดงเนี่ยเอามาใช้กับตัวนี้ เดี๋ยวเปิดก่อนดีกว่า เดี๋ยวดูกันนะในสัปดาห์นี้นะครับ ID ของผมนะครับจะมีการได้ทำ9ดาวเพิ่มเติมไหมนะครับนอกจากเจสสิก้าแดงควรไปดูนะควรไปดูคลิปนะครับว่า วิธีการทำ Ranger 9 ดาวที่จะได้ภารกิจกบม่วงทำเป็นถูกต้องนะไปดูนะแล้วก็คลิปรีวิวการใช้งานโดยตรงนะครับ คือผมว่ามันช่วยทีมได้เลยนะ อย่างที่บอกครับว่าหลักๆเลยนะครับควรจะต้องดูที่ skill Ranger ว่าเฮ้ย skill นี้ ใช้ในทิศทางไหนแล้วก็ดูความสามารถนะครับอาจจะความสามารถ hyper นะครับแล้วก็ความสามารถ9ดาวนะครับว่ามันจะมาช่วยยกระดับ Ranger ได้ยังไงคือ status นะมันเพิ่มขึ้นอยู่แล้วนะ เพิ่มขึ้นค่อนข้างจะเยอะนะครับ แต่ตรงความสามารถเนี่ยผมว่าความสามารถ9ดาวเนี่ยมันยกระดับไปอีกได้เลยนะ Ranger คือแบบจากเดิมดูไม่ค่อยมีอะไรนะไม่ค่อยมีคนใช้นะครับพอผมเอามาใช้นะผมว่าโอเคเลยนะ ก็เดี๋ยว ไปดูคลิปแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูนะส่วนน้องๆเนี่ยส่วนใหญ่ที่บ่นก็น่าจะเป็นคนที่เพิ่งเล่นกันไม่นานแหละก็คือยังไม่คุ้นชินกับความโหดร้ายกับความยากต่างๆในเกมนะซึ่งตอนนี้เอาจริงมันก็ยากนะครับแต่คนที่เขาอาจจะเล่นมานานแล้วนะครับหรือว่าเป็นคนที่แบบเป็นแนวต่อสู้นะครับเขาก็สู้ต่ออยู่แล้วนะคือมันไม่จำเป็นต้องเติมเพิ่มเติมอะไรมากมายนะครับคลิปเมื่อวานก็บอกไปแล้วนะครับว่าสายฟรีนะหินปลุกพลังได้มา4ชิ้นนะทำเจ็ตแดง9ดาวได้ตัวหนึ่งนะครับอีก3ชิ้นนะครับรวมกับน้ำยาปัญหาคือน้ำยานี่แหละจะหาได้ครบไหม น่าจะครบได้นะภายในเดือนนี้นะครับ เอาไอดีหลักผมก่อนให้ได้สักตัวก่อนคือผมมาเปิดเพื่อ ลุ้นนะครับว่าจะได้รีวิว Ranger 9ดาวตัวไหนที่ ID ไหน คือบางทีเนี่ย มันเปิดได้แล้วแต่มันไม่มีวัตถุดิบนะครับน้ำยามันอาจจะ drop ไม่ได้นะผมก็เลยลองมาเปิดที่ ID อื่นๆนะเผื่อแบบว่าเฮ้ยเปิดได้พอดีนะครับน้ำยาครบพอดีนะครับ คือในส่วนของหินปลุกพลังเนี่ยมันได้ครบกันอยู่แล้วนะแต่ว่าคงจะช่วงประมาณสักกลางเดือนเป็นต้นไป ใน pass ครับในตาราง login รายเดือนนะครับแล้วก็ร้านค้านะครับสามารถซื้อได้ ruby ผมจะไม่ใช้นะผมขอไปลุ้นเดือนหน้าดีกว่าครับ คือพื้นฐานเราบอกอยู่แล้วนะครับว่า Ranger เนี่ย เดี๋ยวต้องรอดูไปสักพักใหญ่ๆผมใช้คำว่าพักใหญ่ๆนะอาจจะแบบว่าจนถึงประมาณสิ้นปีนะครับหรือว่าเดือนหน้านะครับว่าไอ้ปีหน้านะครับว่าการมาของ9ดาวจะมากี่ตัวนะครับมันจะส่งผลต่อ Ranger ตัว8ดาวมากน้อยแค่ไหนตอนนี้มันยังพูดอะไรมากไม่ได้แต่ผมว่า น่าจะต้องดูทรงไปอีกสักพักใหญ่ๆอยู่เหมือนกันจะยังไม่ใช่เร็วๆนี้ซึ่งพอถึงตอนนั้นปุ๊บเนี่ยการแจกวัตถุดิบอะไรต่างๆมันอาจจะมีช่องทางเพิ่มมากขึ้นนะฉะนั้นก็ใครที่เป็นสายต่อสู้นะก็ขอให้สู้กันต่อไปนะครับเดี๋ยวไปเปิดกันต่อ ID 2ครับ มาเปิดกันต่อที่ ID 2นะครับID 2ผมได้ตัวนี้แล้วนะครับส่วน ID หลักหมดสิทธิ์แล้วนะคือ ID หลักเนี่ยตัวที่จะรีวิว9ดาวได้นะครับก็จะเป็นตัว มูนหมวกนะครับซึ่งผมเนี่ยคิดว่าขอไม่ทำดีกว่าเพราะว่าเป็นตัวที่ผมเนี่ยไม่ได้ใช้เป็นตัวหลักผมใช้เป็นตัวสำรองครับในการ combo แร่หนืดนะครับซึ่งก็คิดว่าถ้าทำ9ดาวไปมีโอกาสที่จะไม่ได้ใช้นะครับผมกลัวเปลืองวัตถุดิบนะเพราะว่า GMN บอกแล้วนะครับว่ามันจะยังหายากไปสักพักหนึ่งก่อน แต่ว่าก็มีครบนะคืออย่างของเดือนนี้นะครับก็คือถ้าเกิดเป็นเดือนหน้าใช่ไหม ก็จะได้แน่ๆ3ชิ้นนะสำหรับสายฟรีนะครับก็คือตาราง login รายเดือนนะครับ ร้านค้ากิลนะครับแล้วก็ ในส่วนของ pass คืออย่างน้อยๆเนี่ยก็ทำ9ดาวแน่ๆตัวหนึ่งนะครับส่วนวัตถุดิบก็ไปวัดใจกันเอานะก็คือ น้ำยา4ดาวนะครับว่า จะหาได้ครบหรือเปล่าคือบางทีได้ตัวนี้ไงแต่ว่าสายมันไม่ได้พอดีนะครับเพราะว่าสีแดงสายพลังนะครับสีเขียวน่าจะว่องไวใช่ไหมแล้วก็ไหวพริบสีฟ้านะครับอันนี้ก็เปิดไม่ได้นะคือตั้งใจว่าถ้า ID นี้เปิดได้บราวน์อนูบิสเนี่ยผมจะปั้น max ครับแล้วก็วัตถุดิบจะหานะครับแล้วก็ทำเป็น9ดาวแบบนี้ไม่ได้ผมก็คงมาพุ่งเป้ามาที่ตัวนี้ก่อน ซึ่งถือว่าเปิดได้ผมว่าตัวนี้ค่อนข้างจะเก่งในเดือนนี้นะครับแต่ว่าเดือนหน้าเดือนต่อไปนะผมบอกแล้วว่าเดี๋ยวคงจะมีตัวเก่งกว่านี้ได้อีกนะครับฉะนั้นก็เอาแล้วแต่ความชอบแล้วกันนะถ้าชอบก็แบ่งเปิดนะครับหรือจะเปิดหมดเลยก็ได้นะแต่ก็ให้วางแผนไปที่เดือนหน้าด้วยนะครับเปิดกันต่อ ID 3ครับ มาเปิดกันต่อที่ ID 3นะครับถ้า ID 3เปิดไม่ได้นะครับตัวที่จะรีวิวนะก็มีโอกาสนะครับเป็นช้างแอลลี่นะครับซึ่งก็ ดูแล้วคือความสามารถ hyper แต่ว่าตัวนี้ มีอมตะนะอันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งนะที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวไว้ค่อยมีอีกคลิปหนึ่งรีวิวนะครับเพราะว่าอันนี้นะครับถ้าใช้ความสามารถอันนี้นะครับต่อต้านน้ำแข็งนะครับแล้วมันไม่โดนน้ำแข็งใช่ไหมมันก็ออกมา buff อมตะป้องกันกลุ่มได้เป็นหนึ่งตัวนะที่ก็ผมว่าผมปั้นนะครับเป็น9ดาวแน่ๆนะอยู่ที่ว่า ID ไหนนะครับจะได้วัตถุดิบก่อนนะครับก็จะมี ID 3นี่แหละนะครับ ID 3 ID 7 ID 8ตัวนี้คิดว่าเดือนนี้ผมได้ทำแน่ๆเพราะว่า อย่าง7กับ8เนี่ยตัวโหดๆมันยังมีไม่ครบ10ตัวนะครับซึ่งถ้าเกิดผมทำเป็น9ดาวนะครับก็น่าจะติดทีมไปสักพักใหญ่ๆอยู่เหมือนกัน น่าจะอีกนานนะครับ ID นี้ก็เหมือนกันนะถ้าผมสุดท้ายได้ปั้นอ้าวมาแต่เป็นตัวที่ยังไม่ได้โหดมากโอเค ก็ถือว่ามันเพิ่มโอกาสนะเพิ่มโอกาสมาครับได้ตัวรีวิวเพิ่มเติมแล้วจะได้ดูว่าตัวนี้การใช้งานเป็นยังไงนะครับตัวนี้ทำเป็น9ดาวไม่ได้นะครับแต่เปิดได้ร่างธรรมดาโอเคนะก็จะได้นะครับกบดำ ultra 1ตัวนะครับจากภารกิจ สลับจากร่าง8ดาวธรรมดาเป็น ultra ก่อนเท่านั้น โอเคถือว่าสบายใจนะได้ตัว Ranger มารีวิวสักนิดหนึ่งนะครับ ไอที่3ถ้าผมปั้นช้างเอลลี่9ดาวเนี่ยผมจะเอาตัวอื่นออกพยายามเอาตัวอื่นออกนะเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะคือปัญหาเนี่ยอยู่ที่ว่ามันจะไปตกที่ ID ไหนเรื่องของวัตถุดิบนะอย่างที่บอกนะครับ มันเป็นสาย Ranger นะครับคือมันก็สุ่ม drop ผมไม่รู้ว่า ID ไหนได้ก่อนก็ปั้น max ก่อนเพราะว่าต้องการรีวิวหลักๆเลยนะ สุดท้ายไม่มาครับยังดีนะได้ตัวใหม่มาตัวหนึ่งครับ มาเปิดกันต่อ ID4 นะครับ ID4 ยังไม่มีตัวอะไรทำ9ดาวเลยนะแต่ว่ามีเกียร์ชิ้นนี้ ก็เลยทำให้ผมนะครับอยากได้นะครับ ก็ เจสสิก้าจันทราก็ได้นะ แต่สุดท้ายก็ต้องมาลุ้นอยู่ดีนะครับ ว่า จะมีวัตถุดิบครบไหมนะครับไปลุ้นวันพรุ่งนี้นะเดี๋ยวทำคลิปนะครับแล้วก็ไปลุ้นกันเอานะครับว่าจะ drop กันได้ไหมนะคือตอนนี้ยังเงียบๆกันอยู่นะครับเนื่องจากว่าวัตถุดิบเก็บกันไม่ได้นะ คือถ้าตอนนี้ นะครับสายเติมนะครับในส่วนของแพ็กเกจหินปลุกพลังเนี่ยได้แล้ว1ชิ้นนะครับแล้วก็ร้านค้ากิวนะครับ1ชิ้นครับในส่วนของ part น่าจะใกล้มากๆแล้วนะครับน่าจะใกล้มากๆแล้วนะครับกับการได้อีก1ชิ้นฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวรอดูนะ กับการรีวิว9ดาวนะครับไม่รู้ว่าใครจะได้ไปก่อน ส่วนของผมเนี่ยคงจะรีวิวนะเดือนนี้น่าจะทำได้แน่ๆนะครับก็คือเจสสิก้าจันทรานะครับแล้วก็ ตัวของช้างเอลลี่นะส่วนมูลบวกก็อย่างที่บอกครับขอข้ามไปก่อนนะ โอ้โหบาวมาครับบาวพเนจร เปิดกันต่อที่ ID 6นะครับID 5ได้จันทราไปแล้ว2ตัวนะก็ไปรู้เรื่องของวัตถุดิบนะครับส่วนของเจสสิก้าจันทรานะครับมันก็มีภารกิจกบม่วงนะคือต้องเปิดให้ได้2ตัวนะครับแล้วก็ทำเป็น Ultra Max 1ตัว Hyper Max 1ตัวนะครับแล้วก็สลับ สำหรับคนที่บ้าคลั่งเท่านั้นนะผมว่ามีโอกาสเป็นไปได้คือสายฟรีจริงๆมันมีโอกาสเป็นไปได้หมดนะครับเพราะว่า สมมติสายฟรีแล้วบังเอิญโชคดีเปิดได้2ตัวแล้วกบดำเก็บมาเยอะแยะมากมายนะครับก็อาจจะทำได้แต่ปัญหาก็อย่างที่บอกนะคือเรื่องของวัตถุดิบนะครับคือการสลับจาก Ultra Max เนี่ยไปเป็น9ดาวนะครับไม่มีปัญหานะเพราะว่าความสามารถ Hyper จะขึ้นให้โดยอัตโนมัติไปดูในคลิปได้นะครับ คือทำให้ดูแล้วนะเพราะว่าอย่างน้อยๆนะครับตัวเจสสิก้าแดงเนี่ยมีโอกาสสูงมากที่เกือบทุกคนจะต้องทำเพราะว่าถ้าเป็น ID สร้างใหม่เอี่ยมเลยอ่ะผมว่าก็ทำได้นะครับเพราะว่า ผมเล่น1สัปดาห์นะ ID สร้างใหม่เอี่ยมเนี่ยมันจะได้กบดำ20ตัวอ่ะฉะนั้นเนี่ย ไม่ปั้น max สิไปปั้นตัวอื่นดิ รอตัวแจกนะครับเจสสิก้ามีตัวแจกจนครบนะครับฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือเอาเจสสิก้าก่อนนะคือในส่วนของน้ำยานะครับสาย Ranger นะครับสีแดงของสายพลังเนี่ย ในภารกิจน่าจะมีครบอยู่เหมือนกันนะน่าจะครบนะผมไม่แน่ใจนะคิดว่าน่าจะครบครับ มันก็เลยสามารถที่จะทำได้นะตัวเจสสิก้าแดงนะเพื่อเอาภารกิจกบม่วง1ตัวบางคนอาจจะกลัวไม่ได้นะส่วนถ้าเกิดเป็นสมมุติเป็นจันทราอย่างเงี้ย เปิดได้มานะครับกบดำ20ตัวปั้น max เหมือนกันครับวัตถุดิบก็ต้องไปลุ้นเพราะว่าหินปลุกพลังมันมีพร้อมแล้วนะครับปัญหาคือตอนนี้น้ำยาอย่างเดียวแล้วนะน้ำยาอย่างเดียวเลยครับกับการทำ9ดาวผมว่าน่าสนใจนะ คือทั้ง skill ความสามารถ hyper นะครับความสามารถ9ดาว6กบมันอยู่ในนี้ อยากจะเขกกระบาลตัวเกมเหลือเกินนะครับกบเราหาได้ ถ้ามีกบ9ดาวในนี้โอ้โหมันจะแจ่มมากแบบนี้เอามาเลยนะครับอันนี้ยังไม่มีแผนในอนาคตเลยนะครับว่า กบ9ดาวจะไปอยู่ที่ไหนบ้างอันนี้ผมยังไม่รู้นะ คือคงจะมีแหละสักที่ใดที่หนึ่งนะครับ อันนี้ผมอาจจะเปิดนิดๆหน่อยๆนะเนื่องจากว่า ID นี้ผมมีง้าวนะครับก็เลยอยากได้จันทรามานะครับกบมีพร้อม คือ ID นี้เหมือน ID 5นะวางแผนไป collabo เช่นเดียวกันนะครับ ID 5ก็เลยหยุดแล้วนะไม่เปิดนะครับ ส่วนในนี้ก็เก็บกั๊กเอาไว้เหมือนกันแหละคือทีมเดิมมันก็เล่นได้อยู่แล้วนะครับ แต่ก็ต้องวางแผนหาตัวใหม่ๆมาบ้าง อย่างที่บอกครับหลักๆก็คือรีวิวนะครับ ซึ่งผมติดตรงวัตถุดิบนั่นแหละไม่งั้นเนี่ยไอดีหลักผมรีวิวมูลหมวกไปแล้วนะแล้วด้วยความที่ว่าตัวมูลหมวกอ่ะมันเป็นตัวที่คือถ้าสมมตินะ ตัวเกมทำจระเข้นะครับทำมูลดูยางอันนี้ผมทำแน่นอนเพราะว่าเป็นตัวที่ถือว่าเป็นอันดับที่เหนือกว่ามูลหมวกอ่ะเป็นตัวที่ผมใช้เป็นประจำอยู่แล้วถ้าจะเล่นทางและหนืดแต่มูลหมวกอ่ะมันเป็นตัวปลายๆเลยอ่ะคือมีโอกาสหลุดทีมสูงผมเสียดายวัตถุดิบแค่นั้นเองนะก็เลยแบบว่าอ่ะข้ามไปก่อนแล้วกัน เสียดายวัตถุดิบครับแค่นั้นเองแล้วก็เผื่อเดี๋ยว collabo เดือนหน้าเผื่อแบบอ่ะคุยกันเรียบร้อยมี9ดาวแล้วเปิดได้เดี๋ยววัตถุดิบมันขาดพอดีไงเราอยากได้ตัวเก่งด้วยไงคือไอ้นี่หลักเริ่มจะ drop แล้วนะพอไม่เติมมานานนะโหไอ้นี่ท่านประธานมาเยอะไปแล้วไหม อ่ะเปิดอีกสักนิดนึงนะเพราะว่าเดี๋ยว ตั๋วด่านวิ่งอะไรอีกนะมีให้สะสมเรื่อยๆนะครับตั๋วนะครับอย่างนี้บอกครับตั๋วเปิด Ranger นะครับ ruby เปิดเกียร์ตอนนี้ ruby มันจะเริ่มต้องเอามารีด่านอ่ะผมเปิดสุดท้ายแล้ว ruby นะครับเริ่มจะต้องเอามารีด่านแล้วนะสำหรับคนที่แบบว่าเฮ้ยเปิดได้แล้วนะครับอยากจะทำ9ดาวนะครับขาดแค่ น้ำยาธาตุหรือจะเป็น rune แสงมืดนะครับ อันนี้ก็จะรีด่านได้นะ1ด่าน5 ruby นะครับทำคลิปให้ดูแล้วอ่ะไม่เอาละดานิเอลนะเข็ดเลยครับดานิเอลมา3ล่างนะโอ้โหใครได้ดูคลิปนี้แบบว่าทุบพื้นเลยครับโมโหมากเลยนะ เปิดกันต่อที่ ID 7นะครับID 7เนี่ยผมมีโอกาสสูงนะที่จะได้ทำตัวนี้เป็น9ดาวนะครับเนื่องจากว่าผมมี combo อยู่พอดีนะ ก็เลยคิดว่าน่าจะนะมีโอกาสสูงนะครับผมจะปั้นช้างแอลลี่ที่ ID 7นั่นแหละเพราะว่าทำแล้วใช้แน่ๆนะครับ ส่วนตัวเปิดเพื่อขอแอบลุ้นเฉยๆเผื่อแบบว่า วัตถุดิบนะครับเทไปทางตัวเจสสิก้าจันทราซะมากกว่านะ คือเบื้องต้นก็อย่างที่บอกของมันยังใหม่อยู่ครับมันยังไม่ค่อยมีคนรู้จักยังไม่ค่อยมีคนรู้ว่า จะมีอะไรเพิ่มเติมแจกเพิ่มเติมจากช่องทางไหนอันนี้คือในส่วนของเดือนหน้าแล้วนะคือเดือนนี้ผมว่ามันแจกมาเยอะแล้วที่จะมีปรับเล็กๆน้อยๆก็คือน่าจะเป็นหอสมุดลึกลับแหละเดี๋ยวพรุ่งนี้ดูคลิปพร้อมๆกันนะครับว่าข้อมูลที่ผมทำคลิปให้ดูเมื่อวานมันเป็นยังไงนะมาเปิดไม่ได้แล้ว เปิดกันต่อที่ ID 8 ID สุดท้ายนะครับ อันนี้แต่ว่า ID 9 เปิดได้แล้วนะเจสสิก้าจันทรานะครับ แล้วก็ ID ลับนะครับ วางแผนไว้เปิดโคลโบ คือ ID ยังปั้นไม่ขึ้นนะครับอ่ะ ID นี้ก็ถือว่าเป็นอีก ID หนึ่งนะ ที่มีโอกาสทำช้างรีเป็น 9 ดาวนะครับเนื่องจากว่าก็มี combo เอามาดูกันนะ คือผมจะเลือกทำ ID ใด ID 1 เท่านั้นนะครับ เนื่องจากว่าเพื่อนะครับไปเปิดได้ตัวใหม่เดือนหน้านะ คือผมก็มองไปที่ collabo เลยครับเผื่อเปิดได้วัตถุดิบครบนะครับ ก็รีวิวเป็น max นะครับ แล้วก็ทำเป็น 9 ดาว คือมันจะได้เห็นชัดๆนะครับว่าความแตกต่างมันมีมากน้อยแค่ไหนนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยตัวเจ็ตแดงเนี่ยมันเห็นชัดมากเลยนะ ไปดูคลิปได้นะครับ คือผมว่ามันค่อนข้างแบบชัดเจนเลยอ่ะ มันมีจุดที่ทำให้เห็นเลยนะครับว่าเฮ้ยมีประโยชน์เลย คือใช้คำว่ามีประโยชน์เลยอ่ะชัดเจนมาก ช้างแอลลี่ก็เช่นเดียวกันเดี๋ยวไว้ค่อยรีวิวตัว max ก่อนแล้วเดี๋ยวเดือนนี้ได้ทำ9ดาวแน่ๆนะ เดี๋ยวรอติดตามดูแล้วกันครับสำหรับใครที่มีตัวนี้อยู่คือผมเชื่อว่ามีหลายคนอยู่เหมือนกันนะ ที่ทำช้างแอลลี่ max ครับหลักๆก็คือ skill ก็ใช้ได้นะครับ ความสามารถใน perk ก็ดีนะ แต่ว่าเปราะครับเปราะมากเดี๋ยวดูนะว่าพอเป็น9ดาวปุ๊บเนี่ยมันจะยังเปราะอยู่หรือเปล่านะครับอาจจะการใช้งานเราวิเคราะห์โอ้เทพสุดมาจากไหนเนี่ย ด้วยรักและอาคานีหรือเปล่า อ่ะโอเค วันนี้ก็ถือว่ายังไม่ประสบความสำเร็จอ่ะเดี๋ยว stage วิ่งจบนะ เดี๋ยวผมมาเปิดต่อนะครับเพิ่มโอกาสตัวบราวน์นูบิสนะครับกับตัวของเจสสิก้าจันทาเดี๋ยวคงมาอีก แต่ก็อย่างที่บอกนะว่าอยากให้แบ่งเปิด ตัวเจสสิก้าจันทาเก่งใช้ดีจริงนำไปคือมันมีดีตรงที่ว่ามันมีทั้งใบทั้ง stun นะครับนำไปใช้นะครับในส่วนของ guild war ก็ดีนะครับไต่หอคอยก็ได้ครับด่านยากก็ช่วยได้ ID 5ไปดูได้นะแต่ว่าหลักๆมันคือตัวเยลลี่ซึ่ง ID นี้เดี๋ยวก็คงไปเคลียร์ด่านยากได้จนหมดนะครับเพราะถือว่าตัวนี้เป็นตัวที่ช่วยผ่านได้ค่อนข้างจะง่ายครับคืออย่างที่บอกนะครับว่าใจเย็นๆ ส่วนใหญ่ใจร้อนนะครับ บอกว่าโอ้ปั้นยากเลิกดีกว่า เอาจริงนะ ถ้าคิดแบบนั้นไปเล่นเกมไหนก็น่าจะยากหมดแหละนะ เวลาเจอปัญหาอะไรก็แบบไม่สู้แล้วนะครับ อย่างที่บอกเบื้องต้นว่าถ้าเป็นบน top ตำนานนะครับ การทำเป็น 9 ดาวตอนนี้มันจะยังเจอน้อยอาจจะแค่ทดสอบนะครับ เพราะว่ามันมีความเสี่ยงสูงนะ สาเหตุเพราะว่าถ้าสมมุติเขาทำไปแล้วเนี่ย มันจะปล่อยตัวช้าลง เนื่องจากว่ามันยังไม่ max เพราะว่ากบ 9 ดาวยังไม่มีนะครับ แล้วก็ถ้าสมมตินะเปิดได้บราวน์นูบิสซ้ำๆกัน 4 ตัว วัตถุดิบในการสลับเป็น 9 ดาวก็ยังมีไม่พอนะครับ ฉะนั้นเนี่ยมันก็ได้มีความเสี่ยงในลีกเขาที่ปล่อยตัวช้าลงนะ มันก็มีปัญหา แต่ถ้าเกิดเป็นลีกทั่วไป ผมว่ามันเก่งขึ้น ลีกทั่วไปเนี่ยอาจจะแบบไม่ต้องปล่อยตัวยิกๆก็ได้นะครับ เน้นปล่อยตัวเก่งๆเทพๆออกมาเนี่ยก็น่าจะสู้กันได้อยู่นะครับ ผมก็เลยมองว่า จะรีบไปไหนอ่ะไม่ต้องรีบเดี๋ยวกบนะ9ดาวก็รอดูนะครับว่าตัวเกมจะขายในกาชาไหมนะครับ กาชา point มีไว้ทำอะไรไว้ลุ้นอะไรอย่างอื่นอีกไหมนะครับแล้วก็การเปิดการอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีโอกาสได้ในอนาคตนะครับซึ่งถ้าเกิดสมมติสุดท้ายเปิดไม่จริงๆเนี่ยผมก็มองว่าในลีกทั่วไปที่บ่นๆกันเนี่ยอยู่ลีกทั่วไปทั้งนั้นเนี่ยผมว่าเอาแค่9ดาวเนี่ยมันยกระดับ Ranger ได้จริงเนี่ยนะถ้าสมมติในกรณีที่ skill นะครับความสามารถใน perk ความสามารถ9ดาวเนี่ยมันแบบว่า match กันพอดีไปดูเจสสิก้าแดงนะผมว่า ID 5ผมเนี่ยใช้แล้วแบบติดใจนะไม่เอาออกตอนแรกคิดว่าเฮ้ยใช้แล้วแบบเดี๋ยวเอาออกแล้วตัวมันไม่น่าจะดีพอมาตอนนี้ไม่เอาออกแล้วนะครับถือว่าค่อนข้างจะใช้ดีฉะนั้นเนี่ยใจเย็นเก็บวัตถุดิบกันก่อนแล้วค่อยๆไปกันทีละนิดนะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราดูนะ คลิปนะครับในส่วนของหอสมุดลึกลับนะครับว่าผ่านยังไงนะแต่สุดท้ายคือมันก็คงต้องใช้ตัวดีๆสักนิดนึงนะเพราะว่าเดี๋ยวพลาดแล้วจะอดวัตถุดิบนะก็จะเป็นการแนะนำเบื้องต้นนะแล้วก็เดี๋ยวดูว่ามันจะ drop อะไรง่ายขึ้นไหมนะครับจากคลิปเมื่อวานที่บอกว่าเฮ้ยมีโอกาสเหมือนกันเพราะว่ามีข้อมูลเกมนะครับเข้ามานะว่าเขามีการไปทำอะไรบางอย่างนะครับที่ stage พิเศษนะครับก็น่าจะเป็นหอสมุดไหมเดี๋ยวรอดูกันวันพรุ่งนี้นะครับเอาวันนี้ประมาณนี้กันครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ